ครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการนะครับตั้งค่าล็อกแอปเครื่อง huawei กันนะครับ วิธีการแนวทางการนี้ก็สามารถใช้ได้กับ huawei เกือบทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าเมนูการตั้งค่าเขาจะเขียนคล้ายๆกันนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตก่อนนะครับ เช่นผมจะล็อกแอปนี้นะครับ แอปนี้ก็ได้ สาม บี บี หรือว่าท่านผู้ชมจะล็อก ไลน์ ล็อก Facebook หรือว่าล็อก Messenger ก็ได้นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่า แล้วก็เลื่อนหาเมนูคำว่า ตัวนี้นะครับ ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว แล้วก็เลือกคำว่าการล็อกแอปนะครับ ถ้าของท่านผู้ชมเข้ามาตอนแรกเลย เขาจะให้ตั้งรหัสผ่านก่อนนะครับ ท่านผู้ชมก็ตั้งรหัสผ่านที่เราจำได้นะครับ ตัวนี้แนะนำว่า ตั้งแล้วเราต้องจำได้ด้วยนะครับ นี้ของผมตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เขาก็จะขึ้นว่าการมันจะมีฟังก์ชันก็คือการล็อกแอปโดยการปลดล็อกใบหน้าด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากอยากล็อกแอปด้วยการปลดล็อกใบหน้าเราก็กดตกลงก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะไม่ตั้ง เอาแค่รหัสก็พอแล้วนะครับ เช่นผมจะล็อกแอปนี้ ลองอ่า สาม บี บี ก็ได้ เปิดนะครับ อ๋อ ถ้ามันเปิดไม่ได้อย่างนี้นะครับ มันจะเป็นตัวจาง ให้เราไปกดตรงนี้ก่อนนะครับ ที่ขวามือบนสุดเลยคำว่าเปิดใช้งาน นี่นะครับ แล้วมันจะกดได้ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีคำว่าเปิดใช้งานตรงนี้นะครับ ให้ไปกดตรงนี้ รูปเครื่องหมายฟันเฟืองที่ขวามือบนข้างรูปแว่นขยาย แล้วไปเปิดตรงนี้นะครับคำว่าการล็อกแอปให้มันเปิดอยู่ ถ้าเข้ามาตอนแรกมันจะปิดนะครับ ให้เราเปิดอยู่ แล้วก็กดย้อนกลับมา แล้วก็ไปเลือกแอปที่เราต้องการจะล็อกรหัสนะครับ เช่นผมจะล็อกตัวนี้ แล้วก็ล็อกแกลเลอรี่อ่าแกลเลอรี่เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งล็อก เครื่องคิดเลขก็ล็อกได้นะครับ ลองลองทดลองล็อกเครื่องคิดเลขดู อ่าโคมล็อกได้ไหม เดี๋ยวล็อก ไลน์ ไลน์ Messenger Face พวกนี้ล็อกได้หมดนะครับ มันมันจะอยู่ในความปลอดภัยที่สูงสุดถ้าเราล็อกแอปอีกชั้นหนึ่งนะครับ รหัสตัวนี้มันจะคนละอันกับรหัสหน้าจอนะครับ ต้องแยกแยะนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราจะตั้งก็ ผมแนะนำว่าให้ตั้งง่ายๆที่เราจำได้นะครับ ตั้งคนละอย่างกับรหัสหน้าจอก็ได้ โอเค ผมจะล็อกประมาณนี้นะครับ ล็อกไลน์กับล็อก เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับที่หน้า หน้าจอหลักว่ามันล็อกหรือยังอ่ะปึ๊บ เห็นไหมครับ เขาจะให้ใส่รหัสนะครับ ถ้าเราไม่รู้รหัสเราก็จะไม่สามารถเข้าแอปนั้นได้ เราก็ใส่รหัสที่เราตั้งมาตอนแรก มันจะคนละรหัสกับรหัสหน้าจอนะ ยกเว้นว่า เราจะตั้งรหัสเดียวกันกับรหัสหน้าจอนะครับ ถึงจะใส่รหัสเดียวกันกับรหัสหน้าจอได้ ตัวนี้โอเค ผมล็อกแล้วตัวนี้ มาดูแอปอื่นที่ไม่ได้ล็อกกัน เช่น อ่า ตัวนี้ Chilendo ไม่ได้ล็อก เห็นไหมครับ ถ้าแอปไหนไม่ได้ล็อก เราก็จะสามารถเปิดแอปนั้นได้ปกติ แต่ถ้าเป็นแอปไหนที่ล็อก เช่นแอปนี้ล็อก มันก็จะเด้งถามรหัสนะครับ ผมล็อกตัวไหนไว้อีก ผมก็ลืมว่าล็อกตัวไหนไปบ้าง ล็อกไลน์นะครับ ไลน์ก็ล็อกไว้ อ่ะ ไลน์หาย เอาไลน์อยู่นี่ นี่ครับ ส่วนมากเขาจะไปล็อกพวกไลน์ พวก Facebook พวก Messenger กันนะครับ พวก Instagram พวกนี้ ทีนี้เวลาเราจะเอาออกทำไงนะครับ วิธีเอารหัสล็อกแอปตัวนี้ออกนะ เดี๋ยว เคลียร์แอปก่อนนะครับ วิธีเอารหัสล็อกแอปตัวนี้ออกนะครับ เราจะทำไง ให้เราไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมครับ Setting ขวามือบน เลื่อนลงมาครับ ไปที่เมนูเดิมเลย ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว กดคำว่าการล็อกแอปครับ ใส่รหัสที่เราตั้งตอนแรกนะครับ นี่ อันนี้มันก็จะเตือนว่าเราต้องการใช้ฟังก์ชันปลดล็อกด้วยใบหน้าไหม เราก็ไม่ใช้ ถ้าเราจะไม่หายล็อกเราก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เข้าใหม่นะครับ เมื่อกี้มันเด้งออก ปึ๊บ ใส่รหัสอีกรอบ ปิดนะครับ ปิดทุกแอปเลยที่เราล็อก ถ้าเราไม่ต้องการล็อก นี่ละไลน์ ไลน์ผมปิดยัง โอเค ไลน์ปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปที่รูปฟันเฟืองที่ขวามือบนอีกนะครับ ที่เรา ถ้าเราต้องการยกเลิกการล็อกแอป แล้วก็ปิดตัวนี้ด้วย นี่ครับ การล็อกแอปก็จะเป็นการปิดแล้วนะครับ ตัวนี้ เราก็สามารถเข้าได้ปกติ แบบแอปไม่ล็อกนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แอปก็จะไม่ล็อก ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากเปลี่ยนรหัสผ่านล็อกแอปทำไง ไปที่เหมือนเดิมครับ การตั้งค่า อันนี้เป็นขั้นตอนการเปลี่ยนรหัสผ่านการล็อกแอปนะครับ ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว การล็อกแอป ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งตอนแรกนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนรหัสนะครับ ไปที่ฟันเฟืองขวามือบน กดคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านครับ ใส่รหัสผ่านใหม่นะครับ ถ้าบางท่านเข้ามาตอนแรกเขาอาจจะให้ใส่รหัสผ่านเก่าก่อน เราก็ลองอ่านดูนะครับ ลองอ่านดูหน่อยสักนิด อันนี้ของผมเขาให้ใส่รหัสผ่านใหม่เลย ผมก็จะใส่เป็นตัวนี้ก็ได้ เก้าสี่ตัว โอเค ประมาณนี้นะครับ การเปลี่ยนรหัสผ่านล็อกแอป นี่ก็เป็นขั้นตอนการง่ายๆนะครับสำหรับการใช้การล็อกแอป huawei นะครับ ลองไปใช้กันดู โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม